ไปดูเบเกอรี่กันอยู่ดีๆก็อยากกินของหวาน อยู่ดีๆก็อยากกินของหวาน ไปหาเบเกอรี่ eat กันนะคะ แบบ ร้านนี้คือเบเกอรี่อร่อยมาก นี่ ได้แล้วไปดูกันว่าเรา มีหน้าไหนบ้างแต่ที่รู้คือมีอันนี้ มีอันนี้แล้วก็ไหนอีก มีนี่นะเราสั่งตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงๆอะ signature ร้านมันคือตัวนี้นะ signature ของร้านมันคืออันนี้แต่ว่าเราไม่ชอบ รูปฟลิกอะ ไปดูกันอันนี้คือชานี้คือแบบกินอ่อนๆแล้วชอบเราไปดูกันว่า หน้าตาเค้กมันจะเป็นยังไงฮงแดนะคะคนเยอะมากดูสิ มีแต่คนนี่เราได้ น้ำทับทิม คนเยอะมากเยอะแบบเยอะมาก ไปดูเค้กที่เราซื้อมาดีกว่า ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน นี่หนูจะมารีวิวเค้ก ซึ่งปกตินี่ซื้อกิน2วันแล้วมันจะแบบกินอ่อนๆแบบรสชาติอ่อนๆดีเวอร์นี่ ฟรุม ฟรม อันนี้เป็น เค้กองุ่น โอ้ยหยิบยากว่ะ นี่ดูดิน่า eat มาก หยิบแบบนี้ดีกว่า นี่ น่า eat เวอร์อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่เราเล็งตัวนี้ไว้ช็อกโกแลตซึ่งเรารู้สึกว่า มันน่า eat นี่พี่ดูดิ น่า eat ปะ มันมีเยอะมาก ชิมช็อกโกแลตก่อน สตรอเบอรี่ด้วยแหละ เนื้อเค้กมันนุ่มมาก เนื้อเค้กมันดีมาก อร่อยว่ะ อันนี้อร่อย I love it. อันที่สอง อันนี้คืออะไรวะ ตัวนี้อร่อย ไอ้ข้างบนนี่คืออะไร มันหวาน ตัวนี้อร่อยมาก อุ้ยทำไมตัวนี้อร่อยจังเลย โอ้ตัวนี้อร่อยสำหรับคนที่ชอบกินแบบ หวานๆแบบหวานเบาๆ พี่มาชิมแล้ว อันนี้เป็นองุ่น องุ่น ดูสิว่าผมใช่ไหม ตัวเนื้อเค้กรสชาติไม่เหมือนกันสักอันเลย อร่อย ดี อร่อย คือส่วนตัวชอบ นี่ ตัวนี้เราชอบตัวนี้ มันหวาน ตัวนี้ก็คือ อร่อย ไปลองกินกันดูร้านนี้ แต่อร่อยเวอร์ เห็นแล้วคือแบบ